สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ครับมีการประชุมครม.ครับ ที่เลื่อนมาจากการประชุมพรุ่งนี้ครับ ปกติครับรัฐบาลจะประชุมครม.กันวันอังคารครับ แต่วันอังคารนี้ครับท่านนายกติดภารกิจครับ เลยเลื่อนมาประชุมวันนี้ครับ และเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว่าครม.อนุมัติเงินในโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ครับ จำนวน หนึ่งพันสองร้อย บาท เริ่มใช้จ่ายได้ หนึ่ง กุมภาพันธ์ครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับ เป็นประธานการประชุมครม.ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ที่ศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีบนตึกไทยคู่ฟ้าครับ หนึ่งในวาระที่จับตามองกันครับ ก็คือการรายงานการใช้เงินกู้ครับ โดยคณะกรรมการกลั่นกรองที่มีเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติครับ เป็นประธาน ล่าสุดครับที่ประชุมอนุมัติโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ครับ ของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังครับ กรอบวงเงิน สามหมื่นสี่พันแปดร้อย ล้านบาทครับ ซึ่งโครงการคนละครึ่งครับ ก็คือโครงการที่รัฐบาลครับจะสนับสนุนเงินค่าอาหาร เครื่องดื่ม สินค้าทั่วไป และบริการนวดสปา ทำผม ทำเล็บ และบริการขนส่งสาธารณะจากภาครัฐ ในอัตราร้อยละห้าสิบครับ ทั้งนี้ครับไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน หรือไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อคนตลอดระยะเวลาโครงการครับ ซึ่งก็คือวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ถึง สามสิบ เมษายน หกห้า ครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ คือยังใช้เงินแค่วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อวัน เท่านั้นนะครับ ที่มีข่าวว่าจะเพิ่มเป็นวันละ สามร้อย บาทต่อคนต่อวัน อันนี้ไม่ใช่นะครับ จะช่วยแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนาะ และ และนะครับ เงินที่ให้ครับ น้อยกว่าที่คาดการไว้ครับ เดิมเราคาดการเอาไว้ว่าจะให้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ สุดท้ายแล้วให้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ แต่ส่วนดีก็มี ส่วนดีก็คือเดิมมีข่าวว่าจะได้ประมาณวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ กลางๆเดือนกุมภาพันธ์เนาะ แต่ตอนนี้ครับฟันธงแล้วครับว่าจะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์เลย ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคนเก่าที่มีสิทธิ์อยู่แล้วตามเฟสสามนะครับ หรือคนที่ยังไม่เคยมีสิทธิ์คนละครึ่งแล้วต้องการลงทะเบียนต้องเฝ้าจับตามองเรื่องของการยืนยันสิทธิ์หรือการลงทะเบียนสิทธิ์ให้ดีนะครับ ซึ่งถ้ามีความคืบหน้าว่าเราจะต้องยืนยันสิทธิ์อย่างไร วันไหนคนที่ไม่เคยมีสิทธิ์อยู่จะต้องลงทะเบียนกันใหม่วันไหนยังไง ผมจะรีบนำมาเสนอเมื่อมีความคืบหน้าแล้วครับ ฝากกดติดตามช่องของผมไว้ก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ สั้นๆ ขอบคุณและสวัสดีครับ